ละครเสน่หาบุษบา สร้างสรรค์โดยนักศึกษาสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นส่วนหนึ่งของวิชาการสื่อสารการแสดง ละครเสน่หาบุษบา เป็นละครที่ดัดแปลงปรับปรุงใหม่จากเรื่องอิเหนา ตอนบุษบาเสี่ยงเทียน ที่ประพันธ์โดย พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ กล่าวถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ความเสน่หา การตัดสินใจเลือกคู่ครองของบุษบา การตัดสินใจต้องเลือกระหว่างอิเหนาผู้เป็นคู่หมั้นคู่หมายตั้งแต่เด็ก และเป็นรักแรกของตน และจรกา คือคนที่พ่อตนต้องการให้แต่งงานด้วย แม้จรกาจะรูปชั่วตัวดำ แต่ก็มีใจที่รักบุษบาเพียงคนเดียว อิเหนาและจรกาทั้งสองก็ต่างรักบุษบา จึงนำไปสู่การแย่งชิงตามหาแหวนมรกต เพื่อให้ได้บุษบามาครอบครอง แต่ท้ายที่สุด คนที่จะต้องตัดสินใจเลือกคือบุษบา
เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการบันดาลให้ หทัยสมปรารถนา ดลจิตอีเหนา ให้เขามารักข้า ขอองค์พระปฏิมาเมตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิงสู่ให้องค์ระเด่นเอ็นดูอย่าได้รู้คลายคลอน อาองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณี รักอย่าเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตต ขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบาดังข้านี้ตั้งใจ อาองค์พระพุทธ ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอนข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้หาไทยระเด่นปราณีรักอยากเคลือบแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบาดังข้านี้ตั้งใจ
ณ เมืองชวาโบราณ กษัตริย์วงศ์หนึ่งชื่อวงศ์เทวัญ มีพี่น้องร่วมกันสี่องค์ องค์พี่ครองเมืองกุเรปัน องค์ที่สองครองเมืองดาหา องค์ที่สามครองเมืองกาหลัง และองค์ที่สี่ครองเมืองสิงหสารี กษัตริย์วงศ์เทวัญนิยมสมรสกันในเครือพี่น้อง ซึ่งท้าวกุเรปันมีบุตรชื่ออิเหนา ท้าวดาหามีบุตรชื่อบุษบา กษัตริย์ทั้งสองนครได้ให้โอรสและพระธิดามั่นหมายกันไว้ตั้งแต่วัยเยาว์ ตามประเพณีของกษัตริย์วงศ์เทวัญ เมื่ออิเหนาโตขึ้นก็ได้เจอกับจินตรา ด้วยความที่จินตรามีใบหน้าที่งดงาม จึงทำให้อิเหนาตกหลุมรักเธอ
เคยได้ยินได้ฟัง บอกให้ฉันเข้าใจ ยามเมื่อเธอรักใคร ให้จ้องตาคู่นั้น จะรับรู้เรื่องราว ความจริงใจให้กัน จะรักจริงรักมัน มองที่ตาข้างใน ต่อให้เธอเป็นใครต่างกันเท่าไร
ดอกไม้ที่นี่ว่างดงามแล้วยังไม่เท่ากับคนเกมอีกหรือนี่ เรายังไม่เคยพบผู้ใดที่งดงามเช่นท่านมาก่อน ท่านมีนามว่าอะไรเป็นลูกเต้าเหล่าใครหรือ
เราชื่อจินตหรา เป็นธิดาแห่งเมืองหมันหยา แล้วท่านล่ะ
เราชื่ออิเหนา เป็นโอรสแห่งเมืองกุเรปัน
แล้วท่านมาทำอะไรที่นี่
เราแวะมาเที่ยวและมาตามหารักแท้นะ
แล้วท่านเจอหรือยัง
ก็อยู่ตรงหน้าเรานี่ไง
จากนั้นอิเหนาจึงหนีออกจากเมืองกุเรปัน เพื่อที่จะไปอยู่กับจินตรา และปฏิเสธการมั่นหมายกับบุษบา จนทำให้ท้าวดาหาโกรธมาก จึงได้ประกาศทั่วเมืองดาหาว่า หากผู้ใดมาสู่ขอบุษบาเป็นคนแรก ก็จะยกนางบุษบาให้โดยทันที จรกาผู้ที่มีทั้งรูปร่างหน้าตาที่แสนอัปรักษ์เมื่อรู้ข่าว จรกาก็ไม่รอช้ารีบมาสู่ขอบุษบาในทันที
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคย
ทำไมต้นไม้ของฉันถึงไม่มีดอก
และตัวฉันก็
แม่คะ ลูกไม่อยากหมั้นหมายกับจรกา
ลูกจะให้แม่ทำอย่างไร ในเมื่อพ่อของเจ้าได้เอ่ยปากไปแล้ว ปฏิเสธคำพูดของตัวเองก็ไม่ได้
ถ้าหากลูกต้องหมั้นหมายกับจรกา เขาคงจะได้เพียงแค่กายของลูกเท่านั้น เพราะใจของลูกได้ให้อิเหนาไปแล้ว
ลูกเอ๋ย ถ้าอย่างนั้นแม่จะพาเจ้าไปขอพรเสี่ยงเทียนที่วิหารดู หากแม้นลูกทั้งสองมีวาสนาต่อกัน คงได้ครองคู่กันเป็นแน่
ไม่อาจหาเหตุผลข้อไหน
ฝ่ายมเดวี พระมารดาของนางบุษบา ได้พานางบุษบาไปไหว้พระบนเขา
คืออะไร ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พัน
แล้วเสี่ยงเทียนดูว่าจะคู่กับอิเหนาหรือจรกา โดยเสี่ยงเทียนนั้นเล่มหนึ่งวางไว้ตรงหน้านาง เล่มหนึ่งตั้งฝั่งขวาของอิเหนาและฝั่งซ้ายเป็นของจรกา
ลูกจงอธิษฐานในสิ่งที่ลูกปรารถนาให้ได้ดั่งใจปอง
แม้นจะได้ข้างไหนแน่ ให้ประจักษ์แท้จงหนักหนา แม้นจะได้ข้างระตูจรกา ให้เทียนของพี่ยานั้นดับไป
บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการบันดาลให้ หทัยสมปรารถนา ดลจิตอีเหนา ให้เขามารักข้า ขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิงสู่ ให้องค์พระเด่นเอ็นดูอย่าได้รู้คลายคลอ องค์พระพุทธ ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณี รักอยากเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ ขอองค์พระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ องค์พระพุทธ ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้หทัยพระเด่นปราณี รักอยากเคลือบแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์พระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายด ให้คนรักข้ารักเพียงแต่บุษบาดังข้านี้ตั้งใจ
อิเหนาแอบอยู่ด้านหลังของพระพุทธรูป
อันนางบุษบานงเยาว์ จะได้แก่อิเหนาเป็นแม่หมั้น จรกาหาใช่วงศ์เทวัญ แม้นได้ครองกันจักอันตราย
อิเหนาเห็นโอกาสจึงได้ให้พี่เลี้ยงไปเป่าเทียนของจรกาที่อยู่ฝั่งซ้ายให้ดับ หลังจากที่เทียนดับ อิเหนาก็ได้ต้นค้างคาวให้บินว่อน ทำให้เทียนดับจนหมด จนวิหารมืดมิด อิเหนาจึงเข้าโผล่กอดบุษบาจากด้านหลัง มเดวีเมื่อเห็นว่าแสงไฟในพระวิหารดับมืดสนิทจนมองไม่เห็นใคร จึงร้องตะโกนเรียกหาบุษบา
บุษบา บุษบาได้ยินเสียงแม่ไหมบุษบา บุษบาลูกอยู่ไหนบุษบา
ช่วยด้วย ช่วยลูกด้วยแม่คะช่วยลูกด้วยค่ะ
พี่เลี้ยงไปจุดเทียนสิทำไมฉันมองไม่เห็นลูกของฉัน
มเดวีสั่งให้พี่เลี้ยงไปจุดเทียนให้สว่าง เมื่อแสงไฟจากเทียนสว่างขึ้นหลังจากนั้นก็ปรากฏภาพอิเหนากำลังกอดบุษบา
พี่เลี้ยงไปเอาตัวบุษบามา อีเหนาเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงทอดทิ้งแม่บุษบาที่เป็นคู่มั่นคู่หมายตั้งแต่เด็ก แล้วทำไมเพิ่งมาสนใจเยดีลูกของข้า เมื่อพ่อยกบุษบาให้แต่งงานกับจรกาแล้ว แล้วทำไมยังกล้าข่มเหงลูกของฉันอีก ไอ้คนไม่รักดี
บุษบานี่สิเป็นของลูกมาตลอด ไม่เคยทอดทิ้งแต่อย่างใด ลูกรักบุษบาสุดหัวใจ
ต่อมากษัตริย์วงศ์เทวัญได้ร่วมกันปรึกษาหารือเรื่องการแต่งงานของบุษบา
พี่คิดดีแล้วหรือที่จะยกบุษบาให้กับจลกา จลกานั้นไม่ได้สืบเชื้อสายวงศ์เทวัญเหมือนกับเรา
พี่ได้เอ่ยปากออกไปแล้ว กษัตริย์ตรัสแล้วย่อมไม่คืนคำ ท่านโหรลองทำนายดูซิ หากบุษบาแต่งงานกับจรกาจะเป็นเช่นไร
หม่อมฉันได้ตรวจสอบดวงชะตาของทั้งคู่แล้ว ทั้งสองไม่ควรครองคู่กัน มิเช่นนั้นบ้านเมืองจะเกิดอาเพศ ชาวเมืองจะตกทุกข์ได้ยาก เกิดภัยพิบัติธรรมชาติ และเกิดสงครามครั้งใหญ่
แล้วถ้าบุษบาแต่งงานกับอิเหนาล่ะ จะเป็นอย่างไรหรือ
หม่อมฉันได้ตรวจสอบดูแล้ว หากทั้งสองได้แต่งงานกัน บ้านเมืองจะสงบสุขร่มเย็น ชาวเมืองรักใคร่สามัคคี ด้วยบุษบาและอิเหนาเป็นเนื้อคู่กัน มีบุญวาสนาเกื้อหนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน
ถ้าอย่างนั้นพี่ต้องกลับคำพูดอย่างนั้นหรือ ถ้าพี่ผิดคำพูดพี่จะต้องทำอย่างไรต่อไปดี
พี่จงไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน หากให้ทั้งสองแต่งงานกัน ทุกอย่างดีแล้ว จะได้เป็นทองผืนแผ่นเดียวกัน สืบเชื้อสายวงศ์เทวัญ เพื่อบ้านเมืองและเหล่าประสบนิกร พี่ก็ต้องยอมทำ
เมื่อเสร็จจากการปรึกษาหารือของกษัตริย์วงศ์เทวัญ ทำให้ข่าวเล็ดลอดไปยังหูของจรกาเข้า จรกาโกรธมากจึงคิดจะไปตีเมือง จึงได้ส่งสารไปยังท้าวดาหา
ถึงเจ้าเมืองดาหา ด้วยสัญญาที่ท่านหมายจะยกบุษบาให้กับข้า บัดนี้ข้าได้ให้เวลาท่านในการคิดใคร่ครวญกำหนดการแต่งงาน หากท่านไม่รักษาสัญญาที่กล่าวไว้ เมืองดาหาคงสิ้นชื่อ เพราะเราจะนำทัพไปตีเมืองดาหาให้ราบเป็นหน้ากลอง
เมื่อท้าวดาหาได้รับสารจากจรกาจึงออกมาประกาศชื่อว่าที่พระสวามีของบุษบาในวันรุ่งขึ้น โดยท้าวดาหาได้ส่งคนไปตามอิเหนาและจรกามาพบ
จากที่ได้คิดไตร่ตรองดูแล้วระหว่างอิเหนากับจรกา หากผู้ใดที่หาแหวนมรกตประจำตระกูลที่หายไปเมื่อสามสิบปีก่อนพบ แล้วนำมาคืนให้กับเจ้าเมืองได้ผู้นั้นจะได้แต่งงานกับบุษบาโดยไร้ข้อกังขา
อิเหนาและจรกาเมื่อได้มาเข้าเฝ้าท้าวดาหา ทั้งสองคนก็ได้ออกตามหาแหวนมรกต แล้วในวันต่อมาอิเหนาได้เดินทางออกตามหาแหวนมรกตในป่าคนเดียวอยู่หลายวัน ฝ่ายจรกาเองก็เดินทางออกตามหาแหวนมรกตเช่นกัน คอยดูความเคลื่อนไหวจากการรายงานของคนที่ตนส่งไปติดตามอิเหนา
เป็นอย่างไรบ้างได้เรื่องไหม
ตอนนี้อิเหนายังไม่พบแหวนเพคะ
ฝ่ายอิเหนาเมื่อรู้ว่ามีคนแอบตามดูตนอยู่ คิดว่าเป็นคนของจรกาแน่นอน จึงได้เข้าไปหาจรกาและต่อว่าเย้ยหยันทันที
ข้าไม่เคยคิดเลยว่าท่านจะมีความสามารถแค่นี้ นอกจากยังตามหาแหวนด้วยตัวเองยังไม่ได้แล้ว ยังส่งคนตามดูเราอีก
คอยอยู่เถอะ เราจะต้องหาแหวนให้พบก่อนท่าน เรากับบุษบาจะได้แต่งงานกันสักที
ฝันไปเถอะ ตราบใดที่เรายังอยู่ บุษบาจะเป็นของเราเพียงคนเดียว
วันหนึ่งเกิดแผ่นดินไหวทำให้เส้นทางไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ หลังจากที่บุษบาได้ยินที่ท้าวดาหาพ่อของตนพูดแบบนั้น บุษบาร้อนใจจึงตัดสินใจไปขอพรที่พระวิหารอีกครั้ง เพื่อขอพรให้พบแหวนมรกตที่หายไปในเร็ววัน
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หากแม้นตัวลูกจะได้ครองคู่กับอิเหนาดังปรารถนา จงดลบันดาลให้พบแหวนมรกตประจำตระกูลลูกด้วยเทอญ สาธุ
หลังจากที่อธิษฐานขอพรแล้ว นางก็รู้สึกที่อยากจะเดินดูรอบบริเวณฐานพระพุทธรูป ระหว่างเดินสำรวจดูนั้นก็ได้พบกับแหวนมรกตประจำตระกูลอยู่ด้านหลังของพระพุทธรูป บุษบาจึงรีบนำแหวนไปเข้าเฝ้าท้าวดาหา และเล่าให้ผู้เป็นพ่อทราบถึงสิ่งที่ตนค้นพบโดยน่าประหลาดใจ
นี่ใช่แหวนที่พ่อข้าให้ตามหาหรือไม่ รีบไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อกันเถอะ
พ่อคะ ลูกมีเรื่องจะคุยด้วยค่ะ
มีเรื่องอะไร
ลูกพบแหวนมรกตประจำตระกูลเราแล้ว ในเมื่อลูกเป็นผู้พบแหวนมรกตประจำตระกูล ถ้าอย่างนั้นลูกขอเป็นคนเลือกคู่ครองเองได้ไหมคะ เพราะอะไรลูกจึงไม่มีสิทธิ์เลือก แม้ลูกจะเป็นหญิง แต่ลูกก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน พ่อไม่สามารถบังคับชีวิตใครได้ เพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ทุกคนมีสิทธิ์เลือก ชีวิตเป็นของลูก ลูกขอเป็นคนเลือกเส้นทางชีวิตของลูกเอง ถ้าการที่ลูกตัดสินใจในการเลือกคู่ครองในครั้งนี้ ผลที่ตามมาจะดีหรือร้าย อย่างน้อยลูกก็ได้ตัดสินเอง ลูกเข้าใจนะคะ ว่าการเลือกคู่ครองต้องเป็นไปตามขนบธรรมเนียมที่สืบต่อกันมา แต่ณตอนนี้เวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปิดกว้างและเป็นที่ยอมรับ ขอให้ลูกได้เลือกคู่ครองเอง เลือกคนที่ลูกรักและมีความสุข จะดีกว่าที่ลูกต้องอยู่กับความทุกข์กับคนที่ลูกไม่ได้เลือกนะคะ
พ่อก็ไม่อยากจะฝืนใจลูก และพ่อเข้าใจในสิ่งที่ลูกพูดทุกอย่าง เมื่อพ่อเป็นผู้พูดเอง ใครที่หาแหวนมรกตประจำตระกูลเจอ จะได้แต่งงานกับลูก แต่อิเหนาและจรกาไม่สามารถหาเจอได้ แต่เป็นลูกเสียเองที่พบแหวนมรกต ดังนั้นพ่อจึงให้เจ้าตัดสินใจเลือกคู่ครองเอง โดยที่พ่อจะไม่ฝืนใจของลูกอีก
ลูกดีใจเป็นอย่างมาก ขอบคุณพ่อที่เข้าใจลูกและยอมให้ลูกเป็นคนเลือกคู่ครองเลือกคนที่ลูกรักเอง
ท้าวดาหาผู้เป็นพ่อที่ได้ฟังเหตุผลของลูกสาว ก็เคารพในการตัดสินใจของบุษบา และส่งจดหมายไปให้อิเหนาและจรการรับทราบข่าวว่าได้พบกับแหวนมรกตของตระกูลที่หายไป แล้วให้ทั้งสองยกเลิกการออกตามหา และมีรับสั่งให้ทั้งสองเข้าเฝ้า ซึ่งคนของอิเหนาและจรกาก็ได้รีบนำจดหมายไปให้อิเหนาและจรกาอ่าน
อะไรกัน วิ่งมาซะตื่นเชียว
ท้าวดาหาเพคะ
จากที่ข้าได้บอกกล่าวกับพวกท่านทั้งสองว่า หากผู้ใดที่หาแหวนมรกตประจำตระกูลที่หายไปแล้วนำมาคืนให้กับเมืองของข้าได้ ผู้นั้นจะได้แต่งงานกับบุษบาโดยไร้ข้อกังขา แต่ตอนนี้พวกท่านทั้งสองยังไม่สามารถหาพบ แต่เป็นบุษบาลูกข้าเสียเองที่พบก่อนเจ้าทั้งสอง ดังนั้นข้าได้ตัดสินใจแล้วว่าจะให้บุษบาเป็นผู้เลือกคู่ครอง โดยที่ข้าจะไม่บังคับและฝืนใจลูกของข้า
คนที่บุษบาจะเลือกคงเป็นข้า เพราะบุษบารักข้ามาตลอด และเราสองคนก็รักกัน
ถึงแม้ข้าจะมีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์รูปชั่วตัวดำ แต่ข้าก็รักบุษบาเพียงคนเดียว หากวันนี้บุษบาจะไม่เลือกข้าก็ไม่เป็นไร ข้าพร้อมน้อมรับการตัดสินใจของบุษบา
ข้าไม่สามารถเลือกใครได้ อิเหนาคือคนที่ข้ารัก แต่ท่านกลับทำให้ข้าช้ำใจและเสียหน้าที่ท่านชิงแต่งงานกับจินตหราก่อนที่จะมาพบเจอและสนใจไยดีข้า ส่วนจรกา ข้าไม่เคยแม้แต่จะรักท่าน ดังนั้นข้าไม่ขอเลือกใคร ข้าขออยู่ของข้าแบบนี้จนกว่าจะเจอคนที่ข้ารักและจะไม่ทำให้ข้าช้ำใจจะดีกว่า ขอให้ท่านทั้งสองกลับไปใช้ชีวิตของพวกท่านเถอะ แล้วอย่ามายุ่งกับเราอีก ขอบคุณพ่อและแม่ที่ยอมรับในการตัดสินใจของลูก
สุดท้ายการเลือกคู่ครองในครั้งนี้ก็ไม่มีใครที่ได้บุษบาไปครอบครอง ทั้งอิเหนาและจรกาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะตนไม่ใช่คนที่ค้นพบของสำคัญประจำตระกูลได้ ถึงแม้ว่าบุษบาจะรักและทำทุกอย่างเพื่อให้อิเหนาชนะการแข่งขันในครั้งนี้ อิเหนาเองก็ทำให้นางเจ็บช้ำในความรัก จึงทำให้บุษบาตัดสินใจไม่เลือกใครมาครองคู่
ข้าไม่เคยคิดเลยว่าท่านจะมีความสามารถแค่นี้ นอกจากยัง
มีอะไรเหรอกูได้ยิน
อย่าพึ่งยังไม่ action เลย Action.
พ่อก็ไม่อยากจะฝืนใจลูก และพ่อเข้าใจในสิ่งที่ลูกพูดทุกอย่าง เมื่อพ่อเป็นคนพูดเอง ใครที่หาแหวนมรกต